สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะโรงหล่อมงคลชัยพุทธประทีปนะคะ วันนี้ค่ะนำเสนอนะคะ เป็น ท้าวเวสสุวรรณนะคะ องค์ขนาดนะคะ 2.2 เมตรนะคะ หรือเรียกง่ายๆ 2 เมตรนะคะ2เมตร20นะคะ คุณลูกค้าค่ะ องค์ใหญ่มากนะคะ ดูนะคะประดับคริสตัลนะคะ มีความสวยงามนะคะ คุณลูกค้า ดูนะคะ สวยงามมากค่ะ แล้วก็มีความแข็งแรงคงทนนะคะ คุณลูกค้า ฟังจากเสียงค่ะคุณลูกค้า
เป็นเรซิ่นไฟเบอร์นะคะ
โปร นี่ค่ะ มีความแข็งแรงทนทานแน่นอนค่ะ คุณลูกค้า โปรโมชั่นวันนี้นะคะ จาก 42,000 เหลือเพียงแค่ 30,000 เท่านั้นค่ะ คุณลูกค้า 30,000 เท่านั้นองค์ใหญ่มาก ยังมีแถมให้อีกค่ะคุณลูกค้า เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ องค์เล็กนะคะ 9 นิ้วนะคะ มูลค่า 600 บาทให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ วันนี้นะคะ รีบๆสั่งเข้ามานะคะ เรามีจะส่งให้นะคะ ทั่วประเทศเลยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะคุณลูกค้าค่ะ สวัสดีค่ะ